ค่ะ สวัสดีค่ะ Plastic Bag สองศูนย์หนึ่งห้า นะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการหดหุ้มแคปซีลเป็นกระปุก สายน้ำปลาหวานนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของฝาค่ะ เวลาการวัดเนี่ยให้ทาบที่กึ่งกลางนะคะ ตัวนี้วัดได้อยู่ที่ หกจุดสี่ เซนโดยประมาณนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยแคปซีลที่จะใช้นะคะ ก็จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยแปดคูณสามสิบ ค่ะ ค่ะ เมื่อเราสวมลงไปแล้วนะคะ ลักษณะของการสวมอะค่ะ ให้สวมครอบบริเวณเกลียว แล้วก็ให้เลยขึ้นไปจากฝาเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์การหดอะค่ะ ตัวนี้ด้านข้างจะหดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนด้านความสูงนะคะ จะหดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้เราจะใช้ปืนเป่าลมร้อนสแตนเลย์นะคะ ในการที่จะหดแล้วก็ปรับอุณหภูมิให้อยู่ที่ สองร้อย องศาค่ะ ค่ะ เราเริ่มเป่าหดกันเลยนะคะ ดูลักษณะการหดนะคะ มันก็คือจะเกาะที่บริเวณฝาแล้วก็เกาะเข้าไปที่ใต้ขวดนะ เอ่อ ใต้ ใต้ ใต้ฝานะคะ ซึ่งมันจะล็อกเกลียว ตัวนี้ก็คือจะทำให้ดูรู้ว่าสินค้าเนี่ยไม่ถูกเปิดใช้งานนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ จุดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือถ้าอย่างบางท่านนะคะใช้ตัวไดร์เป่า เอ่อ ไดร์เป่าผมอะค่ะ มันจะไม่เร็วเท่าการใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะชิ้นงานที่เสร็จสำเร็จเรียบร้อยค่ะ สวยงามนะคะ สนใจโทรสอบถาม ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ